EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EnviTopics กับผม พีทันสถิตพานิชภักดีครับ วันนี้มาในข่าวสั้นๆนะครับ เป็นข่าวที่เกี่ยวกับ Bitcoin และ Cryptocurrency นะครับ เอ๊ะ อันนี้ผิดรายการหรือเปล่า ไม่ผิดนะครับ <laughs> จากสำนักข่าว บี บี ซี Bitcoin less green since China ban research suggests ก็คือ Bitcoin นะครับ green น้อยลงตั้งแต่ประเทศจีนได้แบนการขุดในประเทศออกไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจากงานวิจัยนะ ก่อนอื่นต้องขออธิบายเรื่องของการขุดก่อนนะครับ การขุดที่มันไม่ใช่เหมือนขุดทองขุดแร่นะครับ การขุด Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency อ่ะจะเป็นการใช้พลังงาน ก็คือเหมือนเปิดคอมพิวเตอร์ให้คอมพิวเตอร์เนี่ย run เซิร์ฟเวอร์บล็อกเชนนะครับ ผมอาจจะใช้คำพูดคำผิดนะ แต่ว่าเป็นคอนเซปต์ว่าเขา เเหมือนต้องมีเซิร์ฟเวอร์ครับ มีการประมวลผลอยู่ทั่วๆโลกเลยเขาจะกระจายศูนย์กันนะครับ ก็ แล้วแต่เลยว่าจะมีกี่กี่ node กี่เครื่องพูดกันว่าง่ายๆแล้วกันนะครับ ซึ่งพอมันต้องเปิดคอมหลายๆเครื่องนะครับ ช่วยกันในการ verify ข้อมูลต่างๆ verify transaction ว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยครับ เป็นเป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีบล็อกเชน ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์จำนวนมาก แล้วก็ใช้พลังงานมหาศาลนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับ ประเทศจีนเขาก็ ยังไม่ได้แบนเนาะ เขาก็มีการใช้พลังงานไฟฟ้า มา supply หรือมาให้พลังงานกับคอมพิวเตอร์ที่เขาเปิดเขาเรียกอย่างนี้กันนะครับง่ายๆเอ่อซึ่งในจีนนะครับเขาจะใช้พลังงานน้ำแล้วก็เป็นพลังงานอื่นๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่เขาแบนไปแล้วเนี่ยมันก็ย้ายฐานการขุดไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็คาซัคสถานนะครับ ซึ่งในประเทศเหล่านี้นะครับ renewable energy หรือว่าพลังงานทดแทนเนี่ยมีสัดส่วนค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ จากงานวิจัยเขาก็บอกว่าแต่เดิมนะครับ การใช้พลังงานในการขุด พวกคริปโตเคอเรนซีนะครับ ที่เป็นพลังงาน renewable energy หรือพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเป็นประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าตอนนี้นะครับเหลือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือน สิงหาคมที่ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ตกไปเยอะเลยนะ หลังจากที่ ย้ายฐานการขุดจากจีนที่มี renewable energy บ้างเนี่ยมาอยู่ที่ ยู เอส กับคาซัคสถานเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งไม่ค่อยมี renewable energy เท่าไหร่นะครับ พวกนักขุดเหมืองต่างๆนะครับ นักขุดเหมืองบิตบิตคอยน์นะ คริปโตเคอเรนซีเนี่ย ก็จะพยายามหาตำแหน่งหรือว่า location ที่ พลังงานมันถูกนะครับ เพื่อให้ให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดเนาะ เพราะว่าเอ่อ input เดียวที่คอมพิวเตอร์ในการขุด Bitcoin เขาใช้เนี่ย ก็คือพลังงานไฟฟ้านี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาที่ที่ไฟฟ้ามีราคาถูก ซึ่งเมื่อก่อนนะครับในประเทศจีนเนี่ยในช่วงหน้าฝนนะครับก็จะมีพลังงานน้ำค่อนข้างเยอะ ซึ่งพลังงานน้ำนะครับพลังงานไฟฟ้าจากน้ำนะมันมีราคาถูกเมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ เอ่อแต่ก่อนเขาก็จะขุดกันที่จีนนะครับในช่วงหน้าฝน ฝนตกลงแม่น้ำแล้วก็น้ำก็ไหล ไหลมาผ่านเขื่อนก็เป็นสร้างพลังงานไฟฟ้าจากน้ำครับหรือว่า hydro power หลังจากที่เขาแบนไปนะครับช่วงเดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมานะสองพันยี่สิบเอ็ด ก็ทำให้เหมืองต่างๆนะครับนักขุดก็ออกจากจีนไปนะครับไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็คาซัคสถานนะครับส่วนใหญ่อันนี้ผมกล่าวไปช่วงข้างต้น นักวิจัยก็ได้บอกว่าอันนี้คือเป็นสาเหตุที่ทำให้ Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency เนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลงนะครับ พอย้ายมาที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ชัดเลยว่า อเมริกานะครับ renewable energy น้อย แล้วในรัฐอย่างเคนทักกี้เท็กซัสแล้วก็จอร์เจียเนี่ยที่ มีนโยบายเปิดให้ขุดเหมืองกันได้ครับพลังงานไฟฟ้าจากรัฐเหล่านี้ก็ไม่ได้มาจาก renewable energy มากเลยนะครับส่วนใหญ่จะมาจากพวก fossil fuel หรือว่าไอ้พวกเชื้อมันเชื้อเพลิงซะมากกว่านะครับทำให้ carbon emission จากการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงขึ้นส่งผลให้คอมพิวเตอร์ที่ใช้ขุด Bitcoin เนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งที่ไม่สะอาดเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือสาเหตุของการที่ทำทำไมมันถึง green น้อยลงนะทำไมถึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลง มองในมุมของรัฐเคนทักกี้นะครับเป็นตัวอย่างที่เขายกขึ้นมาก็มีการลดหย่อนภาษีนะครับหรืองดภาษีเพื่อดึงดูดให้นักขุดเนี่ยเข้ามาแล้วก็เป็นการช่วยอุดหนุน บริษัทที่ผลิตถ่านหินด้วยนะครับ ก็เนาะอย่างที่ทราบๆกันนะครับถ่านหินก็ขุ่นมาแล้วนะครับไม่ใช้ได้ยังไงนะครับซึ่งถ่านหินก็เป็นแหล่งพลังงานที่ไม่สะอาดเลยนะครับปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะแล้วก็ปล่อยพวกมลพิษต่างๆด้วย และในคาซัคสถานเองก็มีการใช้พลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินแข็งซึ่งปล่อยมลพิษมากกว่าที่จีนผลิตไฟฟ้าซะอีกนะครับ โดยสรุปรวมๆกันก็คือทำให้ carbon emission ของ Bitcoin ที่ปล่อยออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเขาใช้คำว่า carbon intensity ก็คือ เอ่อแต่ก่อนนะครับขุด ร้อยหนึ่งสมมตินะครับปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ร้อยหนึ่งตอนนี้ ขุดร้อยหนึ่งปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็มีข้อมูลมาเสริมให้นะครับว่า Bitcoin นะครับสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ หกสิบห้าจุดสี่ เมกะตันต่อปีนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับประเทศกรีซทั้งประเทศนะครับก็ปลดปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดหก เมกะตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปีในปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ซึ่ง carbon footprint ที่เกิดขึ้นจาก หนึ่ง transaction ของ Bitcoin นะครับ จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ประมาณ หกร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งเทียบเท่ากับผู้โดยสาร หนึ่ง ที่จากเที่ยวบินอัมสเตอร์ดัมไปนิวยอร์กนะครับ ถ้าเป็นเที่ยวบินชั้นประหยัดก็เป็น flight ไปกลับระหว่างลอนดอนไปนิวยอร์กปล่อยอยู่ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อ หนึ่ง ผู้โดยสาร ข้อมูลจาก ยู เอ็น Civil Aviation Body The International Civil Aviation Organization สรุปสุดท้ายเขาก็บอกว่าน่าจะมีการควบคุมให้อุตสาหกรรมคริปโตนะครับ มัน decarbonize มากกว่านี้ หรือว่าลดคาร์บอนได้มากกว่านี้นะครับ เขายกตัวอย่าง Crypto Climate Accord หรือว่าอาจจะแปลเป็นไทยได้ว่าสนธิสัญญาคริปโตที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศนะครับ ก็อาจจะเป็นทางหนึ่งที่สามารถทำได้ ซึ่งก็มี member นะครับ เหมือนเขาจะมีสมาคมบางอย่าง ก็มี member แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะ achieve net zero emission หรือว่าจะปลดปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์นะครับคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ จากการใช้พลังงานไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับการ operate พวกคริปโตต่างๆ ภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ ซึ่งความเห็นจากคณะผู้วิจัยก็ได้กล่าวว่ามันดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากนะครับ แล้วก็ยังห่างไกลอีกมากเลย วิธีการแก้ carbon footprint ของ Bitcoin นะครับ ยังไม่เห็นเค้าลางเลยนะครับณปัจจุบันเขาบอกแบบนี้ เนื่องจากว่าการขุด Bitcoin หรือการขุดเหมืองนะครับ พวกคริปโตเนี่ยมันมีกระจายอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ เขาก็อยากจะให้มีการเพิ่มความร่วมมือระหว่างประเทศกันขึ้นมานะครับ แล้วก็สรุปสุดท้ายว่าการที่จีนตัดสินใจแบนการขุดเหมืองคริปโตเคอเรนซีออกไปเนี่ย มันก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีในแง่ของประเทศจีนที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากจุดนี้ไปได้ แต่ก็เกิดผลกระทบที่ไม่ได้คาดคิดนะครับ ก็มันไปปล่อยที่อื่นแทนนั่นแหละนะฮะ <laughs> ก็สำหรับผมนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องการเงินนะครับ โอนเงินไปมานะ ปัจจุบันถ้าเราโอนเงินนะครับ ก็จะถ้าเกิดโอนแบบ traditional หน่อยก็ไปโอนจากแบงค์ที่ธนาคารในห้าง ก็จะมีพนักงาน ก็จะมีออฟฟิศของเขา มีค่าไฟ มีค่าน้ำต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าโอนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็มีเซิร์ฟเวอร์ มีไฟที่เข้าตู้ เอ ที เอ็ม ผมว่ามันก็คงไม่ต่างกันมากกับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ขุด Bitcoin หรือว่าใช้ประมวลผลบล็อกเชนเทคโนโลยีนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยต่างกันมาก เผลอๆจะใช้มากกว่า Bitcoin ด้วยนะครับ ใช้มากกว่า Cryptocurrency ทั้งระบบอีกนะครับ ใน traditional bank นะฮะ หรือว่าพวกการเงินในยุคเก่านะครับ ก็ก็ไม่เก่ามากหรอก เพราะปัจจุบันก็ยังมีใช้อยู่นะครับ แต่ก็ผมคิดว่าน่าจะมีความแตกต่าง และในอนาคตเนี่ยก็ถ้าปรับมาใช้เป็น Cryptocurrency บนเทคโนโลยีบล็อกเชนกันหมดเนี่ย การโอนเงินก็ไม่ต้องอาศัยพนักงาน ไม่ต้องมีออฟฟิศของพนักงานแบงก์อีกแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะประหยัดกว่าในระยะยาวนะ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มี research อะไรชัดเจนขนาดนั้นว่ามันต่างกันมากแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ renewable energy จะต้องมีนะครับ ยังไงซะพลังงานสะอาดเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ พลังงานที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้อง เอ่อเอาออกมาใช้อย่างแพร่หลาย อย่างเป็นปกติให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เลิกการใช้เชื้อเพลิง ฟอสซิลที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่สิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้จะเป็น ultimate goal นะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถมีพลังงาน renewable ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับรองเลยว่าจะปฏิวัติทุกๆอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็จะทำให้เอ่อมัน green ขึ้นทุกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ เอ่ออาจจะช่วยแก้ปัญหา climate change ของโลกได้บ้างนะครับ แต่ก่อนถึงจุดนั้นก็อาจจะสายไปแล้วหรือเปล่า อันนี้ก็สวดมนต์ภาวนาอ้อนวอนนะครับ <laughs> รอดูกันต่อไปนะฮะผม เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเรา สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ